มาติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ กระทรวงมหาดไทยค่ะกำชับจังหวัดและปภ.เร่งช่วยเหลือเยียวยาประชาชนจากผลกระทบพายุคาจิกิและพายุหนองฟ้า จากอิทธิพลของพายุคาจิกิและหนองฟ้าที่ส่งผลให้หลายจังหวัดยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยและดินสไลด์ประกอบกับการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่แจ้งว่าประเทศไทยจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งต่อเนื่องไปโดยเฉพาะจังหวัดตาก จันทบุรี และจังหวัดตราด ทางด้านของนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงได้ประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางเพื่อติดตามสถานการณ์ประเมินสถานการณ์นำไปสู่การแจ้งเตือนและให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที
ซึ่งได้กำชับแนวทางการบริหารจัดการสถานการณ์ 5 ด้านนะครับ ได้แก่ 1. การติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด 2. เตรียมความพร้อมรับเหตุฉุกเฉินในพื้นที่ 3. การปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย 4. เร่งรัดจ่ายเงินช่วยเหลือ หรือว่าให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง และ 5. การเร่งฟื้นฟูบูรณะในพื้นที่ที่สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติครับ ทั้งนี้เองปัจจุบันก็ยังมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุคาจิกิและหนองฟ้าถึง 9 จังหวัดนะครับ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ เลย หนองบัวลำพู และชุมพร ในขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับก็ได้จัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราว ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคกลาง เพื่อบริหารจัดการน้ำจากภาคเหนือลงสู่ภาคกลาง และวางแผนเพิ่มการระบายน้ำเพื่อป้องกันความเสี่ยงน้ำล้น รักษาความมั่นคงของเขื่อน และรองรับปริมาณน้ำฝนในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ครับ